เอาละครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่แคทเกมนะครับวันนี้ทุกท่านนี้ครับก็อยู่กับเกม Roblox นะครับเราอยู่กันใน map แม่เหล็กหรือว่าแบบ Magnet กันอีกแล้วนะครับก็เป็นการดูตังกันอย่างเมามันกันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับก็ได้เลือกระยาวนะครับในการถอยแม่เหล็กอีกแล้วนะครับวันนี้ผมไปเก็บตังค์มาแปดร้อยแปดสิบสามทีนะครับก็คือเป็นเพชรนะครับเราจะเอาไปแลกแม่เหล็กนะครับที่แพงที่สุดใน patch นี้นะครับก็คือ patch อัปเดตแปดนะครับก่อนที่เรานะครับจะไปซื้อนะครับเดี๋ยวขอไปเช็ค map นู้นก่อนนะครับว่าเราเก็บได้ทีละเท่าไหร่นะครับมาดูกันอ่าเจ็ดสิบห้าล้านสูงสุดนะครับนี่เก็บได้ทีละเจ็ดสิบห้าล้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างกันนะครับว่าจากเจ็ดสิบห้าล้านนะครับจะเป็นเท่าไหร่นะครับไปซื้อกันเลยมา อ่าอันนี้นะครับเนี่ยนะครับ เข้าไปเลยนะครับแล้วดูอันสุดท้ายนะครับคูณสองร้อยหกสิบห้านะครับอันนี้นะครับสองร้อยสี่สิบห้านะครับน่าจะมากขึ้นพอสมควรเลยนะครับมาถอยกันนะครับมาซื้อกันแปดร้อยนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ทีนะครับไป อือหือเรียบร้อยนะครับแม่เหล็กเราจะโหดมากๆนะครับมาดูกันว่าจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับ อ่าไปเลย ไปดูกันนะครับจากเจ็ดสิบห้าล้านนะครับจะเป็น แปดสิบเอ็ดล้านกันเลยทีเดียวนะครับเพิ่มมาห้า หก หกล้านเพิ่มหกล้านนะครับซึ่งมันดูเหมือนน้อยนะแต่จริงๆมันเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับนี่ก็คือเซตสัตว์เลี้ยงอเวกห้าตัวเป็นผมสีม่วงนะครับยังขาดตัวสีดำนะครับซึ่งมัน drop ยากมากๆเลยนะครับผมก็น่าจะต้องพยายามสุ่มต่อไปนะครับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองเก็บดูนะ ว่ามันรวดเร็วขนาดไหนนะครับอืม เดี๋ยวลองเก็บสักแสนหนึ่งนะครับแล้วเอาไปขายแล้วลองไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันนะครับ เออนะครับภารกิจวันนี้นะครับ เอาให้ได้สีดำเอาเวกสักตัวหนึ่งนะครับมันขายสี่ตัวเนะเดี๋ยวภารกิจวันนี้เรานะครับจะเอาให้ไม่เราจะหายสี่ตัวนะครับเพื่อมายัดให้มันครบสิบตัวนะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันจะแตกต่างขนาดไหนนะท่านผู้ชม มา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 ลองพยายามกันดูนี่ครับท่านผู้ชมน่าจะไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นี่ครับอืม ไปไปไปเก็บไปนะครับเอาให้ได้แสนหนึ่งพอนะครับไม่งั้นท่านผู้ชมอาจจะต้องเสียเวลาผมนั่งเก็บนานเลยนะครับนะ นี่ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับชิวๆนะครับอย่าไปซีเรียสมากนะครับอืมเก็บไปนะฮะ จึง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 นะครับหกหมื่นแล้วหกหมื่นแล้วนะครับ นี่นะฮะ เก็บไป จึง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 เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหนึ่งเจ็ดหมื่นสาม นี่นะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะ เจ็ดหมื่นแปด อื เจ็ด หมื่นสี่นี่ครับ อ่านะฮะ เก้าหมื่นแล้วนะครับจะแสนแล้ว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 ปรับโอเคแสนแล้วนะครับป่ะไปขายกันดูดิว่าจะขายได้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ปัง สองจุดสอง เอส เอ็กซ์ นะครับผมไม่รู้แล้วว่ามันจะต้องเรียกว่ายังไงอ่ะมันเท่าไหร่กันแน่นะครับมาแลกกันอ่าสี่สิบสี่นะครับมาสุ่มกันนะครับ หวังว่าเราจะโชคดีกันบ้างนะครับท่านผู้ชม อ่ามาสุ่มเลยนะครับกดยิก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 หมดตูด มาดูกันว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับตัวสีดำนะครับโอ้โหไม่เห็นเลย มันได้ยากมากๆนะครับโอ้ได้เพิ่มมาตัวหนึ่งน้ำตาจะไหลนะครับโอ้โหน้ำตาจะไหลออกมาเป็นเลือดโอ้โหกว่าจะได้ อะขายหายสามตัวต้องหายได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเก็บตังค์ก่อนนะครับเนอะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเลยแล้วกันเนอะตัดไปตอนที่ผมมีตังค์พร้อมจะสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับแบบเยอะๆแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะไม่งั้นท่านผู้ชมอาจจะต้องเสียเวลาดูผมเก็บเหรียญยาวเลยนะครับมันอาจจะน่าเบื่อนะเดี๋ยวตัดกันไปเลยนะครับหนึ่งสองสามไป เอาละท่านผู้ชมผมได้ไปเก็บเพชรมาแล้วนะครับประมาณสองร้อยเก้าสิบทีนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้นะครับสัตว์สีดำครบหรือเปล่านะครับโอ้โหนี่ผมใช้เวลาเก็บนานมากๆเลยเนี่ยโคตรนานเลยนะครับว่าจะได้ขนาดนี้นะครับมาลุยกันนะครับกดยิบยิบทีทีเหมือนเดิมนะครับหวังว่ามันจะออกให้เราผสมได้นะครับผมกราบแหละ ให้ผสมได้ทีเถอะนะครับสุ่มขนาดนี้นี่ครับมันจะไม่มันไม่ควรเกลือแล้วนะครับโอ้โหดูตังลดหวบเลยนะครับหาตั้งนานนะครับใช้แป๊บเดียวนะครับบ้าไปเหลียว บุ๊บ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 โอ้โหจะเฮ้ยหมดละ หมดตูด มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า เริ่บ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  มา เฮ้ยได้ว่ะท่านผู้ชมโอ้สิบสี่ตัวเลยนี่ถือว่าได้เยอะมากเลยเนี่ยครับโอเคผสมกันนะครับ นี่นะครับเป็นสัตว์โหดตัวแรกนะครับที่เราได้นะครับ เยี่ยมไปเลยนะครับมาลองกันนะครับ เอาไอ้หัวลุงออกตัวหนึ่ง หัวลุงออกไป ปึ๊บแล้วเอาตัวนี้ใส่เข้ามานี่นะครับโอ้ยเยอะมาก ลองเก็บกันนะครับตอนแรกแปดสิบเอ็ดล้านใช่ไหมมาดูกันว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเป็นแปดสิบสองล้านนะครับขึ้นมาตั้งล้านหนึ่งโอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้โหน้ำตาจะไหลนี่ครับอืมนะฮะ ตอนแรกนะครับผมขายนะครับอ่าสามร้อยยี่สิบเก้าทีขายได้ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสอง เอส เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสามร้อยยี่สิบเก้า บี นะครับมันจะขายได้เพิ่มจากเดิมเท่าไหร่นะครับมาดูกันนะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเก็บครบแล้วเลยดีกว่านะครับตัดไปเลยนะครับหนึ่งส สองสาม ท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงตัดมาตอนนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับผมเก็บได้สามร้อยแล้วแล้วผมก็ไปขายแล้วแล้วผมก็ทำการทำนู่นทำนี่ไปประมาณ สี่ห้า นาทีแล้วก็หันมาดูอ้าวลืมกดอัด ผมลืมกดอัดเท่ากับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับสูญสลายหายไปในอากาศนี่ครับก็ ผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันผมขี้เกียจอัดใหม่แล้วอะนะครับมันผ่านไปแล้วอะเสียใจอะก็คือผมซุ่มใช่ไหม ผมซุ่มผมได้เพชรมาประมาณ ผมได้เพชรมาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ทีแล้วผมก็ซุ่ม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 แล้วก็ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับแบบไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ขายได้จากเดิมจาก เจ็ดจุดสอง เป็น เจ็ดจุดเจ็ด เอส เอ็กซ์ นะครับเนื้อผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะผม ทุกสักเก็บตั้งนานกว่าจะครบสามร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็ไม่ได้กดอัดนะครับแล้วก็ผมนะครับก็ได้ทำบุญนะครับแจกสัตว์เลี้ยงไปเพียบเลยผมแจกไปเยอะมากๆแจกแบบโอ้โหแบบโคตรเยอะเลยครับแต่พูดไปก็เหมือนโกหกเพราะว่าผมลืมอัดนะครับเอาละครับวันนี้เอาไว้แค่นี้แหละนะครับผมหมดแรงแล้วนะครับเนอะ นะครับแล้วแมปนี้ปัญหาอย่างหนึ่งก็เลยท่านผู้ชมดูนะเนี่ยเห็นปะมาสะดุดเห็นปะพอเล่นแบบเก็บเหรียญไปเยอะๆแล้วแบบมันชอบสะดุดอะดูดิผมเซ็งมากเลยนะครับไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นหรือเปล่าเห็นปะสะดุดเห็นปะมาสะดุดเห็นปะเนี่ยเห็นปะปวดหัวนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับเอาละครับวันนี้นะครับผมไปแล้วนะครับเซ็งนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับเออนะครับเซ็งแล้วก็โมโหตัวเองด้วยทำไมไม่กดอัดนะครับเออพอแล้วนะครับจะไปบ่นกับมันมากนะครับวันนี้นะครับผมมาได้การขอตัวลาไปแล้วนะครับแล้วก็กราบขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบายแล้วครับสวัสดีครับบาย